นี่ก็เห็นคนชาวลอยเขามาจ่ายของกันเยอะแยะนะครับดูครับนี่ครับชุดไทยลอย สวยงามมากครับโอ้โห หลงเชียงตุงนะครับหิวข้าวมากครับวันนี้ครับ งั้นก็ลองไปกินผักกะเพราอันที่อย่างที่พี่แน่เราไปกินอีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดยอดนะครับบรรยากาศสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนะฮะ
ร้านผัดกะเพรานะ
ครับครับครับเราไปดูก่อน อุ้ย นี่ครับก็ ใกล้จะถือออกพรรษาแล้วครับก็มีคนมาจ่ายตลาดเยอะมากครับวันนี้ครับ ปกติเรามาช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนนะครับ ที่ผักกะเพราเมืองไทยใช่ไหม โอเคจัดไป นี่ครับวันนี้ก็ผมพาพี่แน่มากินผักกะเพราอีกทีนึงนะครับ นี่ครับต้องหมายสูงค่าอีกทีนึงนะครับ ดูดูดูพี่เชิญนั่งเลยครับ หมายสูงค่าซิมุดวะ อ๋อมีมีมีเอาผักกะเพราอ่ะเอาร้านประจำ ประจำที่พี่แน่อีกทีหนึ่ง ร้านนี้ใช่ไหมพี่ไปไปดูหน้าแม่ของมัน
จำได้
ผักกะเพรามาจากประเทศไทยอีก
ผัดกะเพราป๊าดกำลังผัดอยู่เลย
โอ้น้ำลายไหลนี่นะ
สั่งด้วยสั่งด้วย
สั่งพิเศษเอา ผักกะเพราเยอะๆ
ใส่ไข่ ให้ให้หอมเดียวด้วยหอมเดียวเอาเหมือนกันป่ะ
ทำเร็วอ่ะเอาเหมือนกันนะเนาะ
ใครเป็นหอมเดียวด้วย นะ
ไข่พวกมันก็เอาเนื้อไก่ก็เอาผักกะเพราก็เอา
เมื่อช่วงเช้าหนาวเย็นๆหนาวแต่
น้ำสดเข้มๆตามหวานฮะ ไม่สูงนี่นะ
คิดว่าอาจจะต้องเอาเสื้อกันหนาวไปแล้ว
<laughs> โอ้ไม่ร้อนเท่านี้เราอยู่ในนาหรอก
ใช่แล้วค่ะเมื่อกี้
หอมเดียวนั่ง
ความเร็วนั่งที่ไหนก็ได้นั่งนั่งเนี่ยตั้งบุญนะนั่งนั่นเนี่ยแคมเนาะ กินข้าวมีอีกไหมไหนไงนะ มีอ่ะมีอ่ะมีอ่ะเนี่ย เอาข้าวมีอ่ะ นี่น้ำเย็นๆมีไหม เดี๋ยวไปซื้อ
ไปร้านสิมะ
ไปเลยไปข้าวมีใช่ไหม
ร้านข้าวมี่เออ
เออไปไปสาวสวยไปไปเลยผมจัดไป
ไปไปดู
<laughs> ทำไมไม่บอกกัน
คือหอมเดียวร้อยเนี่ยนะป๋าทิ้งหอมเดียวเลย Seem Hug นี่
อ๋อพี่แน่ทำไมจัดแบบเนี้ย
อ่าโอเคครับไปกินข้าวมี่ร้านอร่อยต่อ
ไม่สูงครับเอาข้าวมี
อ่ะอ๋อติดยังไงเขาติดตามพี่อยู่ทั้งสองคนเลยแบบ
พี่แน่โชคไม่ดีแล้วครับหมดแล้วครับ
อ้าวหมดแล้วเหรอครับ อ๋อนี่กลับมาไทยหรือว่าไอ้ยกลับมาเชียงตุงเหรอครับ
มีมันอย่างฮะเนี่ยเนาะ
เฮ้ย คุยกับคนที่ถ่ายสาวได้ยังไงล่ะ
โถเหลือง ไม่สูงค่ะ
<laughs> พี่ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ นะเออ
เออสาวเขามาเมาเสียมาเลยกินแล้วนี่กันนะ
ผมขออนุญาตถ่ายรูปน้องเขาด้วยนะเพราะว่าน้องเขาติดตามในยูทูบอยู่อันนี้เพิ่งมาประเทศเพิ่งมาเชียงตุงหรือว่าไงครับหรือว่าอยู่นี่อยู่แล้ว
โอ้เป็นคนไม่สาย
อ๋อ นะพี่ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ
โอ้ยคนทางหน้าสวยกว่านั่นนะ
ขอถ่ายรูปน้อง
ผมคงถ่ายทางหน้าดีกว่านี่กัน
ครับหนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับโอ้ได้เจอสาวสวยแม่สายที่เชียงตุง
อ่าถ่ายก็เดี๋ยวเว้ยเอาย้อนถ่ายสองก้อนก็ได้หนึ่งสองสามนี่ไงพ
เออ
รีเซนเตอร์ของผมสวยกว่านี่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สองก้อนสองก้อนขอถ่ายสองก้อนบ้างบอกขอถ่ายสองก้อนหน่อยครับ หนึ่ง
เอาได้เอาได้เอาถั่วเหลืองอะไรครับเป็นนะ
ขอบคุณครับ
ถั่วเหลืองสองก้อนค่ะ
เจอคนติดตาม
เอ้ยเข้าเข้าเหลืองหมดอ๋อเข้ามีหมดแล้วเอาเข้าเหลืองดีกว่า
แล้วแต่สิพักเลย
อ๋อใส่สองก้อน
ไม่ได้ถ่ายเขาไม่เลยเลย
เนี่ยเขามีอ่ะนี่ไงนี่นี่นี่มีมันหมดแล้ว
ถ่ายแต่สาว คนรอเต็มเลย
เสียงเอาค่ะมีอันไหนกันอันนี้เข้าถั่วเหลือง
อ่าขออนุญาตดูต่อนะ
นี่
ก็ข้าวมีร้านนี้อร่อยมากครับ
อันสวยๆที่ใน Facebook เนี่ยเจอตัวจริงทั้งหมดแล้วครับ
ใครอะ
นี่ทางหน้าเขาเนี่ย
<laughs> สิครับพูดผมผมพูดไม่ออกผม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 พูดไม่ถูกนะ Seem Hug โอ้แซวเลย
อ๋อกาแฟชวน เอ อปึ้งมันหมดแล้วใช่ไหมวันเนี้ย
อึ้งเลยครับอืม
อุตส่าห์เอาสาวตะเข่งมากับทิ้งไงอุ้ย
เฮ้ยเขากำลังกลับมาเที่ยวบ้านกันช่วงนี้
ออกพรรษาต้องร่วมทำทำบุญก่อนโอ้ยวันนี้ขายดีทุกอย่างเลยนะครับ
มาตรงนุ้ยล่าเลยแล้วก็ไม่เหลือเลย ที่เขาบอกว่า คนสวยๆในเฟซบุ๊กมารวมอยู่ตัวอยู่ที่ร้านข้าวมีร้านนี้อีกหน่อยร้านนี้จะขายดีมากๆครับในช่วงออกพรรษา ผมก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูเลย
เฮ้ยข้าวมีเอาหมดแล้วมาซานิดหน่อยนะครับอันนี้
ทุกอย่างหมดเลยหมดหมดหมด
หมดสักอย่างเลย
นี่เวลาเวลาผัดกะเพราได้หอมเดียวไปไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวสั่งอยู่ข้าวเหลืองข้าวมีหมดก็กินข้าวเหลือง
สั่งไปคือหอมเดียวด้วย
อ๋อเอาสามก๊อกครับอะ เอากันต่อค่ะอ๋อโทษทีนะครับต้องกินสามก๊อก
ข้าวเหลืองนี่มันเป็นแบบไหนแล้วมีมีมีเป๊ปซี่ให้กินแก้แก้ร้อนไหม
เนี่ยผมไปดูหน่อย อ๋อเสื้อนั่นกันหลายก็แน่ตั้งตอนแน่นี่นะ เฮ้ยกำกับจ้อมาครับ หาเป๊ปซี่ไม่ไหน เราจากเสียงเลยเบิ้ล
เอาสีแดง
อัลล่าชอบสีแดงใจสีชมพูอ่ะ
สีแดงอะไรใส่
นะฮะก็เจอสุดขืนมันจื้อมั้ย อ๋อนั่นน่ะจบจบเสียง งามมันนี่ก็อะ <laughs> เจ้าซุยยังไงอะไรกันนะเขาก็ได้ซื้อกับตอนสาวด้วยเจออย่างนี้
เอาหน่ะเนี่ยสีของอ่ะ
อ๋อ
ทำยังไง สีของสีเขียวอืม
นี่ครับนนด้าชอบสีเขียวเยอะกว่า
ชอบสีฟ้า
มีไหนมีไหนมาเตอเตอ อันเนี้ย
เขียวสีของ
งามไหนเนี่ยสีเนี้ย
เนาะ มันสูงป่ะ
งามคนมันงามใส่จือตั้งงาม ไม่ได้ปิดล่านะ
เออเดี๋ยวมาหาที่ใต้ตู้
โอ้เท่อะมันใส่เนี่ยหรองามมั้งเหรอ
สีแดง สองสอง
ซื้อผักอันแน่เนี่ยเนี่ย งามๆเนาะ
ผักสาวอ่ะ
เจอเขาจะเสื้อผักสาวอันแน่เนี่ยนะ ออกหวานเนี่ย
อันนั้นงาม คิ้วอ่ะ
สีเขียวในช่วงในสามโมงห้า
โอ้ว้าว
อันนี้มาใหม่
เดี๋ยว โอ้อุตส่าห์ตะกวนจะนำไปดูโอ้อันนั้นน่าเลย
อ้าววันสัตว์เดียน ต้องนอนควายแหละกระชินด้วยมองละ
เอเอ
โอ้งามเตะสามหมื่นห้า
อ่าสีนี้
งามมานะงามมาสีหมกเขือเนี่ยงามเนี่ย
เอาสีนี้
เกิดเนี่ย
ไม่ใช่เห็น
เออเนี่ยงามกว่าเจ๊เทงอ่ะ สุดยอดเลย
สีเขียวอ่ะ
เดี๋ยวชอบสีนนลาเจิงเยอะเลยไว้ซื้อกับผักสา
ฮะ
เจากสีเลยเด็กเด้อ
นี่น่ะ
เอองามแต่ว่า นี่เราสีเนี่ยสีของ
บ้าน
เดี๋ยวเสียผักสาวอันนี้
สีสองแล้วนะ
เรื่องของเขาอ่ะมีเถอะ
มาเล่นมาเล่นมาเล่น
มีตรงนี้
อาล่าสุดท้ายในโลกเว้ย
ใช่อ่ะมีอ่ะ
ก็เสื้อที่นุ่นลาเนี่ยมันเนาะเจ๊เด็กเด็กกันเนาะ
อ๋อ
ตัวกันตัวกันตัวกัน บู๊อ๋อนี่ครับงามเตะเนี่ย ก็ใส่ซับสุดขึ้นโอ้โห ฮัลโหลเป็นเงินไทยหมดไม่เล่งเขาแน่มาแน่ เหมือนมาไปถ่ายเจ้าเอ้ยเหมือนถ่ายเงินเนี่ยนุ่นลาได้ถ่ายเลยเดี๋ยวเสียมัน
ถ่ายแล้วถ่าย
ทำทางเดี๋ยวเลยมั้งเนี่ยนางเอกนี่นี่นี่ พุทธินอากาศเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นี่แก
เอาเอามัน
ไอ้กาดน้ำปูนเปียวเนี่ยเขาต้องใครกาวะทำอะไรกายกันเนี่ย ลงอ่ะกรุงเทพ
เพื่อน
สมีสปอนเซอร์นะมีไหนมั้ง
แม่ไม่มีเลยสปอนเซอร์
อ้าว
มีแต่สปอนเซอร์สปอนเซอร์กินกัน
กินให้เป็นเร่งทั้งหมดเราจ่ายก็เร็ว
เอานะ
มีเสียงเนี่ย
อันนี้งามอ่ะ แดง
อันนี้มีหลอกเมียอันยุ่ยๆเมียวะ
โอ้งามเตะมาผ่าเข้ากว่าเออ นี่ครับประมาณหมื่นสี่อุ้ยเก่าเนี่ยตัวเก่าเนี่ยหมื่นสี่เนี่ย อะไรจะพูดอะไรกันมาตุ้ยหน่อยกันไหม <laughs> ลืมโตไปแล้วเนี่ย
เข้านะ เอาไหม เอา
เอาเลยเอาดิดิเอาดิดิ
นี่ใส่ แม่โอ้ยไม่อยาก
โอ้สีนี่งามเด้อไหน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  ทางเดียวอ่ะ โอ้นี่ครับลายมันสวยงามมากครับ
ฮะ แดงแดงก็ได้อากาศก็มีเนาะ
เอาเรียนเรียน
คนไปกินนะนะเป๊ปซี่ในคอแห้งตายอยู่วะ ตัวมันตัวมันตัวมัน
สองคนเนี่ยสีแดงดี
ผู้ชอบสีหมกจุก อันนี้ว่าถ้าเขากว้างอันนี้สีหมกจุกเอาสีในออกดีเนอะ
ในสีแดงในสี
สีหมกจุกงามเนอะอินมิว
มีของเติม
สีในสีในออกกว้างดี
อืม
แต่ว่าอันอันมันเจ้างามเนอะเพื่อนอะ
นี่นี่น่ะ
เออชมยินจุ่มเหมือนนั่นแหละ เมื่อเมื่อไหร่เนี่ย
ก็เออ
เอามาเหมือนกันอ่ะ
มาแต่มา
มือวันเสาร์ตั้นเหรอ
วันเสาร์
<laughs> ไก่แอนวะ เอาตันข้าวซอย
จองมันอะไรด้วยกัน
ตัวกันเนี่ยตัวกันเนี่ยมีการนำนะ
เออมาเดี๋ยวก็ที่รู้ที่รู้เมื่อกันเขาเขาวางไว้มาซื้อนะ
อ๋อวันที่สิบเอ็ดอะมัวตุปีเขาบอกดีกาต้านเลยโลนะบอกครูมามเนี่ย เดินดิมะเดินดิมะ
มา
อืม
ตุปีไร
ดีเต้าดีกาต้านนี่วัวสวดจังว่าจะคนไทยวะมันบอกมาที่เขาอะแต่ว่าเอออะไรเนี่ย
มัวเนอะก็ก็ ใจเดียว
อืมอืมอืม อืมเออนั่นเลย เนี่ยเนี่ยแต่ว่านี่แอลเลยเหรอจริงๆอ้างกับแอลเนี่ยเนี่ยตัวเต้บ่อยมั้ง นี่ครับโชคดีมากครับเจอนางเอกตัวจริงนะครับ มาเลยสาวดีมาเลยมาเลย <laughs> บาสโทงาน
เตรียมถ่ายครับเห็นสาวสวยๆมาแล้วเตรียมหน้าเตรียมถ่ายนะไปแล้ว
ผมนะครับปิดหน้านะครับ แล้วตามไปก่อนหนึ่งตึ๊ด
Seem Hug พี่อยู่นี่นะ
เฮ้ยไม่ไปแล้ว
Seem Hug ทิ้งพี่อ่ะ
เฮ้ยมาอีกเยอะเลยสาวสวย เฮ้ยรู้จักอยู่คนนี้เขาเคยไป อบรมกับกลุ่มทยุทธอยู่ นี่ครับตอนนี้กำลังซื้อคอลไม้ไปผากสาวน้องแป้งนะครับ
มะม่วงนี่สอง
มะม่วงลูกกันวะ
ม่วงก็น่าจะดีนะ
เอามะม่วงโลนึง
ชองเหง
อันนี้โลนึง
มะม่วงลูกมาไหมตรงนี้
โลก็ได้นะน่าจะ
อันนี้เอาโลนึงไม่จองถึงลำหัว
แอปเปิ้ลน่ะหมออ่ะ อุ้ย อ๋อลูกเตรียมอ่ะใส่แดงมะม่วงอ่ะ
โลได้สามลูกอ่ะ
อู้ลูกเตรียมดีทั้งหวยเงิน
เขาเรียกว่าอะไร
ได้ลูกหนึ่ง
มากำกันมันหนอ
ขอชิมลูกหนึ่งได้ไหมครับ
จิ้มได้หน่อยหนึ่งอะไรอะ
อะไรอะไร
ชิมลูกหนึ่งครับก็ขออนุญาตชิมก่อนไม่รู้ว่าเป็นแบบไหน
รสชาติมันจะคล้ายๆเหมือนแอปเปิ้ล
มันพุทราแบบที่บ้านเรากินแหละ อืมแต่มันออกจะคล้ายๆเนื้อแอปเปิ้ลนิดหน่อย
อ๋อวันนี้คนเยอะมากครับตลาด อ๋อใส่ถุงตุ๊กเหรอ
เกือบมุคาเฟ่
สี่ห้า
อ่า หอม
มาเลยตรงนั้นนะ
เอาโอเคครับผมจะแจกมานะครับก็เดี๋ยวเดินทางไปหนองโนนแล้วก็ไปหาหอมคำต่อ
ผมรอไปสั่งเขาละ
เออ
สัมผัสรอแกกำ
ก็ติดตามชมการเดินทางของแม่ตรงที่เราครับเราติดการเดินทางต่อนะครับ
มาหลวง มากันแซ่บแก้ว อันนี้สมาคได้ลาบันไส้แบบเจ็บๆแบบนี้
เนี่ยสายตา Seem Hug ดูดิ
ผมจะสายสาวยังไม่มาพี่มองแล้วกลับไปกลับไปไม่เอาแล้วเอ้ย
โน้น Seem Hug ในโน้นดูโน้น
นางมีไหมครับปาก มีค่ะ
ดูดิกล้องยังคามือเลยเห็นแล้ว
<laughs>
ถ่ายคามือเลย โอเค
ทำไมพี่แน่อ่านใจผมไล่ทุกทีเนี่ย
เห็นตั้งแต่ตอนเข้าร้านแล้วมีมีหานวลล่าคนเดียวคุณเล่นจริงเลย
อ๋ออีกนึงอ่ะ คันนึงนี่สามเหง
เป็นนางว่ามีอีกหนึ่งก็ในว่ายังอ่ะ
อ๋ออ๋อ sorry sorry เออมีห้าคันไปนี่แก
อ๋อตกลงชื่อใบชากันนะครับ
ป่ะป่ะ
ไปทางไหนครับผม
น้องนอน
กลับไปแล้วเนาะ
ไปน้องนอนป่ะ พี่เจอเองก็ได้ไหม
ไปเลยไปเลย
คนเดียว อะไรนะ
โอ้ยวันนี้โชคดีเนาะเจอเดี๋ยวสาวๆสมุนไพร ไปเลยชอบสมุนไพรก็ซื้อไปได้
อืม
โอ้โห <laughs> มาเสียงเนี่ยเดี๋ยวกาดได้เนาะอ่าไม่ได้หันก้นวันเนาะเขามาซิคู่หนังแง่